สวัสดีครับ พีทจาก FW Channel ครับ
สวัสดีฉันรอน รอนวิสลีย์ ฉันแฮร์รี่ Harry Potter ร้ายกาจ
ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์ขวัญใจเด็กๆสักเรื่องเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้น Harry Potter แน่นอน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของนักเขียนนามปากกาว่า J.K. Rowling ครับ เธอเนี่ยตั้งใจเขียนหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมามาก แต่รู้อะไรไหมครับว่าก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ย เธอถูกปฏิเสธมามากถึง 6 สำนักพิมพ์ครับ และหลังจากสำนักพิมพ์ที่ 7 ตอบรับการเผยแพร่หนังสือของเธอ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของ Harry Potter ชื่อที่เด็กทุกคนบนโลกจะต้องรู้จักครับ ความสำเร็จของเธอนั้นไม่ได้มากับดวงนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมักจะสอดแทรกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปในหนังเสมอ เวลาทุกคนดูหนังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สังเกตมากนะครับ แต่ว่าถ้าลองย้อนไปดูดีๆเนี่ยก็จะพบว่ารายละเอียดที่ JK ซ่อนเอาไว้เนี่ยมีมากมายเลยทีเดียว วันนี้ทาง FW เนี่ยก็เลยกลับมาพร้อมกับความลับของ Harry Potter ที่ซ่อนอยู่ในเลข 7 ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ 1. หีบเวทมนต์ของอลาสเตอร์มูดดี้ที่อยู่ใน Harry Potter ตอนถ้วยอัคนี มีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน และมูดดี้ตัวจริงก็ถูกขังอยู่ในหีบโดยบราติเคาส์นั่นเอง 2. มีใครเคยทราบมาก่อนไหมครับ ว่าปราสาทฮอกวอตส์เนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน เล่นเอาแฮร์รี่ตาค้างไปเลยแหละครับ 3. จำนวนของ Harry Potter ตัวปลอมในภาค 7.1 โดยการกินน้ำยาสับปะรดและกำลังหนีการไล่ล่าของโวลเดอมอร์ทั้งเฟร็ด จอร์จ มันดังกัส เฟลอร์ รอน เฮอร์ไมโอนี่ และแฮร์รี่ตัวจริง รวมทั้งหมด 7 คนพอดี 4. ระดับชั้นของนักเรียนที่กำลังศึกษาในฮอกวอตส์มีทั้งหมด 7 ระดับชั้นด้วยกัน ถึงจะจบการศึกษาออกไปได้ 5. จำนวนของผู้เล่นในทีมควิดดิชในโลกพ่อมด จะสามารถมีได้แค่เพียง 7 คนเท่านั้น ได้แก่ เชสเตอร์ เชเซอร์ มีหน้าที่จับลูกควาฟเฟิลและขว้างใส่ในห่วงของทีมตรงข้าม คีเปอร์ มีหน้าที่ป้องกันห่วงของทีมตนเองไว้ไม่ให้อีกฝ่ายนำคะแนน บีเตอร์ มีหน้าที่ตีลูกบลัดเจอร์สีดำใส่ทีมตรงข้าม หรือปัดออกจากทีมตนเอง ซีเกอร์ มีหน้าที่จับลูกโกลเด้นสนิชสีทองที่บินได้เร็วและเล็กมากๆ หนึ่งทีมมีได้แค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้น ได้แก่พระเอกของเราอย่าง Harry Potter นั่นเอง 6. โวลเดอมอร์พยายามที่จะฆ่า Harry Potter ถึง 7 ครั้งด้วยกัน แต่ก็ต้องพบกับความล้มเหลวทั้งหมด 7 ครั้ง 7. ในฉากเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ ดัมเบิลดอร์ปรากฏตัวและดับไฟในซอยพรีเวททั้งหมด 7 ดวง และหลังจากนั้นแฮกริดก็นำ Harry Potter มาส่งให้อยู่กับครอบครัวของเพทูเนีย พี่สาวของลิลลี่ แม่ของ Harry Potter นั่นเอง 8. ห้องพักผ่อนของบ้านกริฟฟินดอร์ที่มีสุภาพสตรีอ้วนเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยอยู่บนชั้น 7 ของปราสาทฮอกวอตส์นั่นเอง 9 Harry Potter และเนวิล ลองบอททอมเกิดในเดือนที่ 7 และมีคำทำนายว่าคนที่จะปราบเจ้าแห่งศาสตร์มืดจะเกิดในวันสุดท้ายของเดือน 7 และจะเกิดจากพ่อแม่ที่เคยท้าทายเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้ถึง 3 ครั้ง โวลเดอมอร์คิดไปเองว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่ที่มาล้มล้างตนเอง ก็เลยเลือกที่จะไปฆ่าครอบครัวพอตเตอร์นั่นเอง 10 รู้ไหมครับว่าฮอร์ครักซ์ทั้ง 7 อย่างก็ถูกทำลายลงด้วยพ่อมดแม่มดทั้ง 7 คน เริ่มจาก Harry Potter ที่ทำลายสมุดบันทึกของทอมริดเดิล อัลบัส ดัมเบิลดอร์ทำลายแหวนของกอน รอน วิสลีย์ทำลายล็อกเก็ตสลิธีริน เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ทำลายถ้วยฮัฟเฟิลพัฟ เพลิงของวินเซนต์ แครบทำลายรัดเกล้าของเรเวนคลอ โวลเดอมอร์ทำลายฮอร์ครักซ์ที่อยู่ในตัวแฮร์รี่ และสุดท้ายเนวิล ลองบอททอมเป็นคนใช้ดาบกริฟฟินดอร์ตัดหัวนากินี ซึ่งเป็นฮอร์ครักซ์ชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ของโวลเดอมอร์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความลับที่ซ่อนไว้ในเลข 7 ของ Harry Potter ก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับว่ามันจริงหรือเปล่า แต่จะบอกเลยว่านี่ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ J.K. Rowling ได้ซ่อนเอาไว้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ